กลับมาอีกแล้วครับผมสำหรับโปรเจกต์การทำรีวิวเครื่องประดับตัวละคร ซึ่งรอบนี้ผมเลือกเป็น photographer หรือหลายๆคนเรียกว่าโจเซฟนั่นเองนะครับผมโดย photographer หรือว่าช่างถ่ายภาพเนี่ยจะมีเครื่องประดับที่แสดงเอฟเฟกต์อยู่ด้วยกัน 3 ชิ้นด้วยกัน จะมีทอง 1 และม่วง 2 โดยเครื่องประดับสีทองครับมีชื่อว่าบัตรเชิญมรณะเครื่องประดับชิ้นที่2ครับเป็นสีม่วงกันบ้างครับมีชื่อว่าคันช่องส่องดาราครับผมและเครื่องประดับตัวสุดท้ายยังคงเป็นสีม่วงหรือระดับ A ครับมีชื่อว่ารักจดปลายปากกานั่นเองไม่ต้องพูดกันเยอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่าแต่ละตัวจะมีเอฟเฟกต์อะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ โดยเราจะพาทุกคนมาดูกันแบบไม่สวมใส่เครื่องประดับกันก่อนแล้วกันนะครับจะได้เปรียบเทียบได้ชัดเจนว่าใส่กับไม่ใส่แตกต่างยังไงรวมถึงทางด้านของ skin เนี่ยผมขออนุญาตใช้เป็น skin เริ่มต้นหรือว่า skin original นั่นเองตรงนี้เราไม่ได้สวมใส่อะไรครับการเดินการเคลื่อนที่ของเราก็จะไม่มีออร่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลยนอกจากนั้นครับการโจมตีครับจะไม่มีแสงไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีออร่าอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นการตีธรรมดาการแบบง้างตียาวๆก็ไม่มีเช่นเดียวกันนั่นเองครับอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าไม่สวมใส่เครื่องประดับนะคราวนี้เรามาดูการถ่ายภาพของเขากันบ้างจะปรากฏเป็นแสงเหมือนคล้ายๆกับรูปข้าวหลามตัดขึ้นมาวุบหนึ่งครับผมแล้วก็จะหายไปซึ่งไม่ได้มีแสงสีเสียงอะไรที่มันแบบพิเศษออกมาเลยครับการเข้าสู่โลกภาพถ่ายครับก็จะมีเป็นเหมือนคล้ายๆกับวงกลมเนี่ยขึ้นจากล่างขึ้นบนแล้วก็จะวนลงล่างมาแบบนี้นั่นเองไม่ว่าคุณจะเข้าจากตัวกล้องหรือว่าเข้าจาก skill เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์เหมือนกันเลยก็คือจะเป็นวงกลมเนี่ยค่อยๆเลื่อนจากบนลงล่างค่อยๆเลื่อนจากล่างขึ้นบนอะไรประมาณนี้นะครับผมโดยการสลับร่าง Camera World กับร่างโลกปกติเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าไม่ว่าคุณจะใส่เครื่องประดับอะไรครับผมการสลับอยู่ในโลกภาพถ่ายและอยู่ในโลกปกติเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์เหมือนกันแบบนี้นั่นเองดังนั้นทางด้านของการสวมใส่เครื่องประดับเนี่ยผมอาจจะไม่สลับทางด้านของโลก Camera World ให้ทุกคนได้ดูนั่นเองต่อมาครับผมเมื่อเราปลดล็อก skill ขั้นสุดแล้วนะครับผมจะมีการแสดงรอยเท้าแล้วก็เราสามารถย้อนรอยเท้าได้ซึ่งรอยเท้าของเราจะเป็นสีออกฟ้าๆอ่อนๆแล้วก็เหมือนมีควันเนี่ยลอยๆขึ้นมานะครับผมตรงนี้เนี่ยจะมีข้อแตกต่างกันด้วยหากเราสวมใส่เครื่องประดับการกด skill ย้อนรอยเท้าครับผมก็จะเป็นแสงสีขาวๆกลมๆประมาณนี้เมื่อเรากดย้อนรอยไปแล้วก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไรสำหรับการที่ไม่ได้สวมใส่เครื่องประดับนั่นเอง ต่อมาครับเรามาดูทางด้านของเครื่องประดับทองหรือเครื่องประดับระดับ S กันบ้างครับเครื่องประดับชิ้นนี้มีชื่อว่าบัตรเชิญมรณะจะเป็นซองจดหมายมีการติดทางด้านของผลึกสีแดงนะครับผมแล้วก็จะมีปีกของนกเนี่ยบินๆอยู่นอกจากนั้นครับจะมีทางด้านของขนนกเนี่ยสีเขียวอมฟ้าแล้วก็สีขาวเนี่ยลอยๆลงมาด้วยเมื่อเรามีการเคลื่อนที่หรือมีการเคลื่อนไหวครับทางด้านของขนนกสีเขียวและสีขาวเนี่ยก็จะมีการปลิวออกมาแบบนี้นั่นเองบอกเลยว่ามีความสวยงามมากๆเลยสมแล้วที่เป็นทางด้านของเครื่องประดับระดับ S หรือระดับสีทองต่อมาเราไปดูเรื่องการโจมตีกันบ้างการโจมตีปกติเมื่อตีไปแล้วครับจะเป็นแสงสีออกสีน้ำเงินอมม่วงนิดๆนะครับผมแล้วก็มีการสะบัดลงมาส่วนการง้างตีครับเมื่อตีสู่ด้านบนครับเป็นเหมือนการกระจายตัวออกไปคล้ายๆกับน้ำแตกน้ำกระจายนั่นเองนะครับผมและเรามาดูเอฟเฟกต์ของการถ่ายภาพกันบ้างเมื่อกดถ่ายภาพไปแล้วครับจะเป็นแสงแนวขวางครับค่อยๆบีบตัวลงมาแล้วก็เป็นเหมือนคลื่นสัญญาณแทรกที่มองไม่ค่อยชัดนะครับผมใครมองไม่ทันก็ย้อนดูกันได้ ส่วนการเข้าโลกภาพถ่ายก็อย่างที่ผมบอกไปครับไม่มีการแตกต่างอะไรเลยนั่นเอง คราวนี้เรามาดูการโจมตีกันบ้างครับจะเป็นการโจมตีแบบปกติตีไปแล้วนะครับผมก็จะเป็นแสงสีน้ำเงินอมม่วงครับผมหรือว่าจะเป็นการง้างตีเนี่ยก็จะเป็นท่าตีที่แตกต่างกันไปแต่ก็เอฟเฟกต์ไม่แตกต่างจากที่ผมให้ดูไปช่วงข้างต้นนั่นเองเมื่อเราปลดล็อกครั้งหน้าของ skill เรียบร้อยแล้วฮะมันก็จะมีการทิ้งรอยเท้าเกิดขึ้นซึ่งสีของรอยเท้าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยจะเป็นสีขาวแล้วก็ตัดด้วยสีชมพูและสีฟ้าๆครับนอกจากนั้นก็จะเหมือนจะมีอะไรลอยๆขึ้นมาจากด้านล่างสู่ด้านบนด้วยซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยนั่นเองและการย้อนรอยเท้านะฮะยังคงเป็นการย้อนรอยเท้าที่เป็นวงกลมสีขาวๆเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรแตกต่างกันนั่นเองครับเพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันครับทางด้านของเครื่องประดับชิ้นนี้ฮะที่เป็นบัตรเชิญมรณะเนี่ยเมื่อเราอุ้มทางด้านของ survivor ครับท่าทางในการอุ้มเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยโดยปกติเนี่ยเมื่อเราอุ้มก็จะเป็นการผูกติดกับลูกโป่งใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดทางด้านของโจเซฟหรือว่าช่างถ่ายภาพเนี่ยใช้เครื่องประดับที่มีชื่อว่าบัตรเชิญมรณะจะเป็นการดึงตัว survivor ครับมาอยู่บริเวณรูปถ่ายที่เขาจะถือเอาไว้ซึ่งจะเป็นประมาณนี้นั่นเองครับโดยรูปถ่ายที่เขาถือเอาไว้ครับทางด้านของคาวบอยหรือว่าคนอื่นเนี่ยสามารถ support แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนได้ตามปกติแต่ก็อาจจะดึงยากขึ้นมาอีกนิดนึงนั่นเอง และเมื่อใดก็ตามที่เราจับไปวางที่ rocket chair หรือว่าเก้าอี้จรวดนะครับผมก็จะมีการปล่อยทางด้านของร่าง survivor ออกมาจากภาพถ่ายนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างเท่มากๆเลยสำหรับทางด้านของเครื่องประดับบัตรเชิญมรณะนั่นเองฮะ เรามาดูกันต่อครับเครื่องประดับชิ้นต่อไปเป็นเครื่องประดับระดับ A หรือระดับสีม่วงกันบ้างครับมีชื่อว่าคันช่องส่องดารานั่นเองจะเป็นคล้ายๆกับกระจกสีทองแล้วก็มีอัญมณีคล้ายๆกับเป็นมรกตหรือเปล่าสีเขียวนะครับผมอยู่ตรงกลางด้านหลังแล้วก็อยู่ตรงด้ามจับด้วยนั่นเองซึ่งเราจะมองเห็นแค่ด้านเดียวนั่นเองอีกด้านหนึ่งไม่เห็นว่ามันเป็นอะไรนั่นเองสำหรับการเคลื่อนที่ครับไม่ได้มีออร่าไม่มีอะไรพิเศษออกมาเลยนะฮะจากเดิมที่ว่าจะมีขนนกมีอะไรปลิวๆตรงนี้ไม่มีแสงอะไรออกมาทั้งนั้นการโจมตีของตัว hunter ครับผมเมื่อโจมตีไปแล้วครับผมจะเป็นแสงสีม่วงๆอมฟ้าครับแล้วก็คล้ายๆกับอยู่ในกาแล็กซี่หรือว่าอยู่บนดวงดาวแบบนั้นนั่นเองนะฮะเดี๋ยวตรงนี้ผมจะตีให้ดูอีกหนึ่งครั้งนี่แน่เป็นเหมือนอยู่บนกาแล็กซี่และดวงดาวสำหรับการถ่ายภาพครับผมก็จะเป็นสีออกอมฟ้าๆม่วงๆครับแล้วก็มีเป็นแสงคล้ายกับดวงดาวเนี่ยลอยขึ้นมาแบบนี้นั่นเองซึ่งมีความสวยงามมากๆส่วนการเข้าออกกระจกครับผมหรือว่าโลก Camera World เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีความแตกต่างอะไรเลยนั่นเองฮะเรามาดูกันต่อครับสำหรับการโจมตีผู้รอดชีวิตครับก็จะเป็นแสงสีม่วงอมฟ้าครับผมไม่ว่าจะเป็นการตีธรรมดาหรือว่าเป็นการง้างตียาวๆครับผมก็จะคล้ายๆกับตอนที่ผมตีแบบไม่โดน survivor ให้ทุกคนได้ดูนั่นเองส่วนการอุ้มผู้รอดชีวิตที่ล้มลงนอนอยู่กับพื้นขึ้นมาครับจะเป็นการผูกติดลูกโป่งคล้ายๆกับที่เราไม่ได้สวมใส่เครื่องประดับครับก็จะมีทางด้านของบัตรเชิญมรณะอย่างเดียวแล้วครับผมที่มีการเปลี่ยนแปลงท่าอุ้มไปด้วยนั่นเองหลังจากนั้นเมื่อเวลาของ Camera World หรือโลกภาพถ่ายหมดลงครับจะมีแสงมีภาพขึ้นมาครับเป็นแสงสีม่วงๆอมฟ้าแล้วก็มีเหมือนคล้ายๆกับดวงดาวอยู่บนกาแล็กซี่นั่นเองครับ คราวนี้มาดูการปลดล็อก skill ขั้นสุดกันบ้างครับผมเมื่อเราปลดล็อกเรียบร้อยแล้วครับผมการเดินการเคลื่อนที่ของเราจะมีการทิ้งรอยเท้าเอาไว้ ซึ่งรอยเท้าจะมีการเปลี่ยนแปลงสีสันออกไปด้วย จะเป็นสีออกม่วงเลยครับม่วงแบบอมฟ้านิดๆเลยแหละ แล้วก็จะมีคล้ายๆกับดวงดาวเนี่ยลอยมาบนพื้นของเราด้วยที่เราเดินผ่านนั่นเองครับก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้ผมค่อนข้างชอบนะค่อนข้างจะมีความสวยงามมากๆครับส่วนการย้อนรอยเท้าครับยังคงเป็นการย้อนรอยเท้าที่เป็นเหมือนบ่อน้ำเป็นแสงสีขาวๆกลมๆเหมือนเดิมเลย ไม่มีข้อแตกต่างอะไรนั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือเอฟเฟกต์ของเครื่องประดับที่มีชื่อว่าคันช่องส่องดารานั่นเองครับ เรามาดูกันต่อครับเครื่องประดับชิ้นสุดท้ายมีชื่อว่ารักจดปลายปากกานะครับผมซึ่งเครื่องประดับชิ้นนี้เป็นระดับสีม่วงหรือระดับ A เหมือนกับอันเมื่อสักครู่เลยนะฮะโดยรูปร่างหน้าตาจะเป็นคล้ายๆกับขนนกนะครับผมตรงปลายเนี่ยเหมือนจะเป็นปากกาหรือเปล่าแล้วก็มีแสงสีม่วงๆอยู่ด้วย หรือเป็นขนนกที่ติดบริเวณทางด้านของหมวกของพวกอัศวินหรือว่าทหารอะไรต่างๆหรือเปล่าที่ผมไม่มั่นใจนะแล้วก็จะมีทางด้านของกีบขนนกเนี่ยลอยๆลงมาด้วยเป็นกีบสีชมพูซึ่งเกิดมองผ่านเนี่ยมันจะคล้ายๆกับดอกซากุระร่วงโรยอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็มีความสวยงาม คราวนี้เรามาดูการโจมตีกันบ้างครับการโจมตีแบบธรรมดานะครับผมก็จะเป็นแสงออกสีม่วงๆชมพูนะฮะออกมาแบบนี้ และการง้างตีก็จะเป็นทางด้านของขนนกเนี่ยปลิวๆออกมาด้วย ซึ่งจริงการตีธรรมดาเนี่ยอาจจะมีขนนกแหละแต่ว่าเราอาจจะมองไม่เห็นนั่นเองเพราะว่ามันอยู่ตรงมุมซ้ายล่าง ส่วนการถ่ายภาพนะครับผมก็จะเป็นแสงสีม่วงอมฟ้า และมีขนนกลอยๆออกมาครับผมการสลับร่าง Chimera World กับร่างโลกปกติเนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติม อย่างที่ผมให้ดูกันตั้งแต่ต้นคลิปเลยนั่นเองครับการโจมตีผู้รอดชีวิตครับก็จะมีแสงมีขนนกลอยๆออกมาด้วยเวลาเราทำการโจมตีครับก็จะไม่มีการแตกต่างจากการตีลมตีไม่โดนผู้รอดชีวิตนะครับผมก็จะมีทางด้านของเอฟเฟกต์เพิ่มเติมขึ้นมาตรงนี้ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบกันบ้างหรือเปล่านั่นเองสำหรับการอุ้ม Survivor ครับผมยังคงเหมือนกันเลยครับผมอุ้มมาก็เป็นการผูกลูกโป่งครับไม่มีอะไรพิเศษออกมานั่นเอง ต่อมาครับทางด้านของเวลาของ Camera World ที่กำลังจะหมดลงครับเมื่อหมดลงแล้วครับก็จะปรากฏขึ้นคล้ายๆกับตอนเราถ่ายภาพเลย เป็นแสงสีม่วงนะครับผมอมชมพูแล้วก็มีขนนกเนี่ยลอยๆขึ้นมา การปลดล็อกขั้นสุดของเรานะคะจะมีทางด้านของรอยเท้าเกิดขึ้น ซึ่งรอยเท้าเนี่ยจะออกเป็นสีม่วงอมชมพูนิดๆนะจะไม่ใช่ม่วงจ๋าแบบเมื่อสักครู่ครับผมแล้วก็ตรงพื้นหรือว่ารอยเท้าที่เราเดินผ่านเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับต้นไม้สีม่วงๆเนี่ยลอยขึ้นมาด้วยฮะเหมือนเราปลูกต้นไม้จากฝ่าเท้ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมและนี่คือทางด้านของเอฟเฟกต์ของเครื่องประดับของโจเซฟทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับทองอย่างบัตรเชิญมรณะครับผมคันช่องส่องดาราและอันสุดท้ายนั่นก็คือรักจดปลายปากกานั่นเอง เพื่อนๆชอบอันไหนมากที่สุดสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมยังคงรักเกม Identity V ครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเกมนี้อยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยฮะเหมือนผมจะตื้อๆช่วงนี้นะเพราะว่าการอัปเดตของตัวเกมค่อนข้างจะน้อยจริงๆครับผมวันนี้ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel วันนี้ผมต้องลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ